ณ กองร้อยทหารพรานที่ 4409 ตั้งฐานอยู่บ้านบน ตำบลปะเสยาวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ที่ริเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการเข้าถึงชุมชน ด้วยการให้กำลังพลใช้ม้าเป็นพาหนะเข้าถึงประชาชน ทั้งนี้เนื่องจากอำเภอสายบุรี ปัญหายาเสพติดถือเป็นปัญหาสำคัญในการพัฒนาชุมชน ดังนั้นภารกิจหลักของกองร้อยจำเป็นต้องรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ รวมถึงการเสริมสร้างให้ประชาชนคุ้มครองตนเอง ซึ่งทางกองร้อยมองว่าการใช้ม้าแทนการใช้รถยนต์ ไม่เพียงจะสร้างความสงบในพื้นที่แล้ว ยังทำให้ชาวบ้านให้ความสนใจอย่างมาก เพราะทุกๆ ครั้งที่ลงพื้นที่ ภาพบรรยากาศความเป็นกันเองของชาวบ้าน พร้อมทั้งเด็กๆ จะมาวิ่งด้วยรอยยิ้ม
จากเดิมนะครับคำว่าทหารพรานนะครับ ประชาชนในพื้นที่เขาก็เกรงกลัว เพราะเป็นชุดสีดำ ทหารพรานจะมี แนวการปฏิบัติที่ โหดร้ายนะครับภาพเก่าแต่พอเรามาใช้สื่อตัวนี้เข้าหาพี่น้องประชาชนได้รับการตอบรับได้รับการร่วมมือเข้าใจคำว่าทหารพรานมากยิ่งขึ้น ในส่วนเรื่องม้านะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดเคยใช้ม้าเป็นพาหนะเราคิดว่าเป็นการสุนนะนบีนะครับ ถึงว่าเราจะนับถือศาสนาพุทธแต่เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ชุมชนพี่น้องมุสลิม เราก็น่าจะนำสิ่งดีๆ สิ่งที่เขาศรัทธามาเป็นสื่อในการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้าส่งโรงเรียนนะครับ รับน้องจากโรงเรียนไปบ้านนะครับ
ทางกองร้อยจึงได้ทำโครงการร่วมใจสร้างรอยยิ้มบนหลังม้า ด้วยการใช้ม้าเป็นพาหนะเข้าถึงพื้นที่ เพื่อเชื่อมมิตรภาพกับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น และทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางกองร้อยจะรับหน้าที่ในภารกิจของโครงการเล่านิทานบนหลังม้า โดยออกตระเวนไปยังโรงเรียนตาดีกาแต่ละแห่ง เล่านิทานที่เป็นประวัติเกี่ยวกับอิสลาม พร้อมๆกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับม้า ทางกองร้อยยังได้จัดทำโครงการอาชาบำบัดเพื่อเด็กพิเศษโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ปกครองเป็นอย่างมาก ซึ่งเด็กที่มารับการบำบัดที่นี่ ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่จังหวัดภาคใต้และจังหวัดใกล้เคียง นอกจากนี้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียยังเข้ามาใช้บริการ
ผมประสบเหตุโดนระเบิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน 56 นะครับแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎทำกายภาพบำบัดคล้ายๆการขี่ม้าพวกนี้ ก็เลยมีความคิดว่าซื้อม้ามาขี่เพื่อบำบัดตัวเอง แต่พอขี่ไปขี่มาพี่น้องประชาชนที่เขามีบุตรหลานเป็นเด็กพิเศษเขาก็มาพูดคุย ว่าทำไมผู้กองไม่ทำอาชาบำบัด ถามว่าม้าช่วยตรงไหน คือคนที่ไม่ขึ้นหลังม้าไม่รู้ แต่เมื่อขึ้นไปแล้วเด็กเหล่านี้นะครับเขาก็จะมีจินตนาการว่าเขาได้เดินเหมือนคนปกติ เพราะการเดินของม้ามันเหมือนกับการเดินของคน เด็กก็จินตนาการขึ้นไปว่าเราได้เดินแบบปกติแล้วนะ และจากที่ว่ามือไม่ค่อยได้เอามาใช้ เพราะเกร็งอย่างนี้ พอขึ้นหลังม้าแล้วก็ต้องจับประคองตัวเองอย่าให้ตก ฝึกไปเรื่อยๆ จนมือมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ก็สามารถที่ตักช้อนตักข้าวเข้าปากได้นะครับ จากเดิมนะครับเด็ก 7 คน ปัจจุบันนี้เด็กที่อยู่ในความดูแลที่เข้าร่วมโครงการชาบัตเนี่ย386 คน เรามีเครือข่ายไปถึงพัทลุง จังหวัดตรัง สงขลา สตูล อย่างน้อยๆนะครับ โครงการอาชาบัต ลูกหลานของพี่น้องนะครับ ที่เขาเป็นเด็กพิเศษ เขาเจอปัญหาแบบนี้ แต่เรายื่นมือไปช่วยเขาแค่ว่าเอาเด็กมาขี่ม้า และลูกเขาพัฒนาการที่ดีขึ้น ตรงนี้ทำให้เขา มีความหวังครับว่า อาชาบัตน่าจะทำให้ลูกหลานเขากลับมาสู่สภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
กิจกรรมที่ผ่านมาก็คือได้นำม้ามาให้นักเรียนเนี่ยได้ขี่ เท่ากับว่าเป็นการบำบัด เปลี่ยนแปลงมากเลยครับ ไม่ว่าชาวบ้านเองไม่ว่าหน่วยงานทหารเองก็คือให้ความร่วมมือไปอย่างดีนะครับ
แต่ก่อนนี้น้องขาจะไขว้ตัวแข็ง แล้วก็พอหลังจากที่ว่ามาทำอาชาบำบัดนี้ตัวน้องอย่างที่เห็นนะคะเคลื่อนไหวได้มือก็ยกของเองได้ก็คือทุกอย่างที่น้องไม่เคยทำนี่ทำได้หมดค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเยอะจังค่ะ ก็อยากจะขอบคุณน้องๆทหารนะคะ ที่ว่าให้โอกาสกับเราได้ดูแลลูกเรา พอน้องมีอาการดีขึ้นเรารู้สึกว่าดีใจ อยากขอบคุณน้องๆทหารมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ
เราขี่ม้าเข้าในหมู่บ้านนะครับ เราไม่ได้ขี่ไปเพื่อลาดตระเวนกดดัน เราไม่ได้ขี่ไปเพื่อไปจับผู้ร้าย เราขี่ไปเพื่อพบปะน้องๆเยาวชน เด็กๆสนใจม้านะครับ อยากจะมาขี่ นั่นคือเราได้ประโยชน์2อย่าง ก็คืออย่างแรกได้รู้จักเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักทหาร เด็กๆได้รู้จักม้า อย่างที่สองก็คือเราได้ไปพบปะผู้ป่วย ได้ไปให้ความช่วยเหลือเขาสักนิดก็ยังดี